ด้วยเล็งเห็นถึงความสำคัญของการที่จะก้าวเข้าสู่การเป็นประชาคมอาเซียนในอีก 4 ปีข้างหน้านะครับสำนักประชาสัมพันธ์เขต 7 จันทบุรีจึงได้จัดกิจกรรม 2558 เปิดประตูสู่ประชาคมอาเซียนขึ้นครับเพื่อให้เยาวชนสามารถนำความรู้ที่ได้นำกลับไปถ่ายทอดสู่ประชาชนทั่วไป
เพื่อเป็นการสร้างความรู้ความเข้าใจและการเตรียมพร้อมในการก้าวเข้าสู่การเป็นประชาคมอาเซียนภายในปี 2558 สำนักประชาสัมพันธ์เขต 7 จันทบุรี กรมประชาสัมพันธ์ จึงได้จัดกิจกรรมให้ความรู้เยาวชน ภายใต้ชื่อกิจกรรมว่า 2558 เปิดประตูสู่ประชาคมอาเซียน ที่ Oasis Sea World อำเภอแหลมสิงห์ จังหวัดจันทบุรี โดยมีนายจำลองสิงโตงาม ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 7 จันทบุรี เป็นประธานกล่าวเปิดกิจกรรม ท่ามกลางนักเรียนซึ่งเป็นตัวแทนจากโรงเรียนต่างๆ ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 17 จำนวน 23 แห่ง ที่เข้าร่วมรับการอบรม ในหัวข้อ บทบาทของเยาวชนในอนาคตสู่ประชาคมอาเซียน ซึ่งได้รับเกียรติจากร้อยตำรวจเอก ดร.นิติภูมิ นวรัตน์ ทำหน้าที่เป็นวิทยากรบรรยายพิเศษ โดยด้านผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 7 จันทบุรีได้เปิดเผยถึงสาเหตุที่ต้องสร้างความรู้ความเข้าใจ เรื่องการก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ให้กับกลุ่มเป้าหมายที่เป็นเยาวชน ก็เนื่องจากกลุ่มเด็กและเยาวชน ถือเป็นกำลังหลักและสำคัญที่จะนำความรู้ดังกล่าวไปเผยแพร่และถ่ายทอดความรู้ได้เป็นอย่างดี
ครับก็เพราะว่า ประชาคมอาเซียนเนี่ยจะเปิดในปี 2558 นะครับในอีก 4 ปีข้างหน้านะครับเพราะฉะนั้นคิดว่าเยาวชนมัธยมปลายเนี่ยกำลังจะเติบโตอีก 4 ปีข้างหน้าเขาก็จะมาสู่ระดับมหาวิทยาลัยนะครับเราก็ต้องหวังว่าเยาวชนรุ่นต่อไปเนี่ยจะเป็นกำลังหลักสำคัญของประเทศเราจะเห็นว่าในประเทศเพื่อนบ้านของเราที่เป็นอาเซียนด้วยกันเนี่ยเขาเริ่มให้ความรู้กับเยาวชนนะครับที่จะให้มีความรู้เรื่องการก้าวสู่ประชาคมอาเซียนไม่ว่าจะเป็นเรื่องภาษาเรื่องเศรษฐกิจของประเทศต่างๆนะครับเรื่องการแลกเปลี่ยนสินค้าอะไรต่างๆเนี่ยเขาปูพื้นฐานไปยังเยาวชนแต่ว่าประเทศไทยของเราเนี่ยเรายังมีการให้ความรู้กับเยาวชนเนี่ยน้อยมากนะครับเพราะฉะนั้นก็สำนักประชาสัมพันธ์เขต 7 กรมประชาสัมพันธ์เนี่ยจึงตระหนักถึงความสำคัญตรงนี้ว่าเราต้องให้ความรู้กับเยาวชนนะครับในการที่จะให้ รู้ในการที่ว่าเราจะเตรียมตัวอย่างไรในการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนเพราะว่าอีก 4 ปีข้างหน้าเนี่ยเขาจะต้อง เป็นผู้ที่มาอยู่ในวัยทำงานนะครับและเขาจะต้องมารับช่วงต่อจากพวกเราซึ่งเราคิดว่าเยาวชนเนี่ยจะเป็นกำลังสำคัญในการที่เราจะการก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนให้ทัดเทียมกับประเทศเพื่อนบ้านถ้าเราไม่ปูพื้นความรู้ให้กับเยาวชนเนี่ยเราจะก้าวไม่ทันประเทศรอบๆบ้านเราซึ่งเขาให้ความรู้กับเยาวชนกันอย่างเต็มที่เลยครับ
ขณะที่นางสาวพรฤดีแพทย์พันธ์นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนตกพรมวิทยาคารอำเภอขลุงซึ่งเป็นหนึ่งในผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้กล่าวว่าจากการที่ตัวเองได้เข้าร่วมรับฟังการอบรมครั้งนี้นับว่าได้ประโยชน์เป็นอย่างมากเนื่องจากก่อนหน้านี้ไม่เคยมีความรู้เรื่องประชาคมอาเซียนมาก่อนและพร้อมที่จะนำความรู้ที่ได้รับครั้งนี้กลับไปถ่ายทอดสู่เพื่อนๆภายในโรงเรียนเดียวกัน
ไปบอกเพื่อนๆที่ยังไม่รู้อะค่ะว่าประชาคมอาเซียนตอนนี้เป็นยังไงจะเปิดตอนปีไหนค่ะ แล้วก็ ไป บอกเพื่อนๆให้เตรียมตัวที่ ประเทศไทยจะเปิดประชาคมอาเซียนในปี 2558 นี้ค่ะ คงมีประโยชน์ในหลายๆอย่างค่ะ ทั้งด้านเศรษฐกิจอะไรนี้คงดีขึ้น
เช่นเดียวกับนายเปาเดชสุภาเพื่อนนักเรียนจากโรงเรียนเดียวกันที่บอกตรงกันว่าจะนำความรู้ในครั้งนี้กลับไปถ่ายทอดสู่เพื่อนและบุคคลอื่นๆที่ยังไม่มีความรู้ความเข้าใจว่าการก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนั้นเป็นประโยชน์อย่างไรและจะต้องมีการเตรียมตัวเช่นใด
ก็คงจะต้อง จากแรกเลยก็คงจะต้องไปบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่า คือ ยังไม่มีใครรู้นะครับว่า 2558 จะมีการรวม ประเทศเข้ามาในกลุ่มอาเซียน และเปิดเสรีเราต้องไปบอกเขาว่า ถ้าเราเรียนจบไปเนี่ย เราต้อง เตรียมตัวนะครับ แล้วก็ปรับปรุงตัว แล้วก็เตรียมตัวให้พร้อมกับประเทศที่จะเข้ามาร่วม แล้วเราต้องเรียนภาษาอังกฤษเพิ่ม เพราะว่าภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่จำเป็นต่อการใช้ ในชีวิตประจำวันต่อไปแล้วครับ
สำหรับประเทศสมาชิกประชาคมอาเซียนประกอบด้วย 10 ประเทศได้แก่ ไทย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย สิงคโปร์ บรูไน ลาว กัมพูชา เวียดนาม และพม่า โดยประชาคมอาเซียนนั้นเป็นเป้าหมายของการรวมตัวกันของประเทศสมาชิกอาเซียน เพื่อเพิ่มอำนาจต่อรองและขีดความสามารถการแข่งขันของอาเซียนในเวทีระหว่างประเทศในทุกด้านรวมถึงความสามารถในการรับมือกับปัญหาใหม่ๆในระดับโลกที่ส่งผลกระทบมาถึงภูมิภาคอาเซียน เช่น ภาวะโลกร้อน การก่อการร้าย หรือกล่าวอีกในยะหนึ่งคือ การเป็นประชาคมอาเซียน คือการทำให้ประเทศสมาชิกอาเซียน เป็นครอบครัวเดียวกัน ที่มีความแข็งแกร่ง และมีภูมิต้านทานที่ดี โดยสมาชิกในครอบครัวมีสภาพความเป็นอยู่ที่ดี ปลอดภัย และสามารถทำมาค้าขายได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้น ทีมข่าว CTV รายงาน